ยิ่งคุณดูสมบูรณ์แบบมากเท่าไหร่คนคนนี้นะคะเขารู้สึกไม่พอใจไม่ชอบใจ พลังงานของคนแอบทำอะไรลับหลังแอบทิ่มแทงแอบแทงข้างหลังอาจจะเป็นพลังงานของคนที่อยู่ใกล้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานอาจจะเป็นคนที่อยู่ชิดใกล้อาจจะหมายถึงคู่แข่งทางด้านธุรกิจการงานคุณก็ได้นะคะคุณกำลังถูกดิสเครดิตคุณกำลังถูกเล่นงานอยู่ข้างหลัง ถ้าคุณนะคะถึงตอนนี้แม่หมออาจจะรู้ว่าคุณรู้แล้วแหละว่าเขาคนนั้นเป็นใครคุณรู้ได้แล้วนะคะแต่นะบางคนที่ยังรู้ไม่ได้ แต่พลังงานมากกว่า 80% แม่หมอว่ารู้ได้นะอาจจะเป็นป้าข้างบ้านก็ได้นะนะคะที่คอยเป็นนินทากับคุณกับบ้านอื่นๆฟังก็ได้นะถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณอาจจะเป็นป้าข้างบ้านก็ได้หรือคนในกลุ่มเพื่อนของคุณนี่แหละคุณมีความโดดเด่นเกินไปนะคะผู้คนรักคุณมากเกินไปแล้วนะการเงินการทองคุณก็ดีคนคนนี้เขาจะพยายามหาดิสเครดิตนะหาข้อด้อยหาข้อผิดพลาดของคุณเพื่อที่มาสร้างเรื่องให้ผู้คนได้เกลียดชังคุณต่อหน้าคุณก็อาจจะทำดีกับคุณมากๆก็ได้แต่ลับหลังคนคนนี้เขาอะค่ะ แทงคุณซะยับเลยนะแล้วเขาจะทำอะไรคุณได้ไหมมันทำไม่ได้นะคะพลังงานดาบที่เขาจะมาแทงคุณนะกลับเป็นแบบมันไม่ถึงคุณเลยอะมันทำอะไรคุณไม่ได้เลยนะคะพลังงานของคุณก็คือบุญสูงบารมีสูงเป็นคนใจดีเป็นคนดีจริงๆอะพอเขาไปนินทาคุณให้ใครฟังนะคะผู้คนเชื่อเขาไหมก็ไม่เชื่อไม่มีใครเชื่อเขานะคะ คนคนนี้ เหมือนเขายิ่งเขาพูดถึงคุณยิ่งเขาใส่ร้ายคุณมากเท่าไหร่เหมือนเขาจุดไฟเผาตัวเองที่แม่หมอบอกอะนะคะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองสร้าง โดนดิสเครดิตตัวเองไปอะเป็นคนที่เป็นคนว่าร้ายเขาโดยไม่มีเหตุผลเป็นคนที่จะ เจอผู้คนน่ะนะคะมองกลับอะคุณทำให้ผู้คนแบบพลังงานมันตีกลับอะแทนที่เขามานินทาคุณแล้วคนอื่นเขาจะเชื่อ แล้วก็ไม่ชอบคุณไปด้วยแต่กลับเป็นว่าคนอื่นเขากลับมองคนคนนั้นน่ะที่นินทาคุณที่ว่าร้ายคุณนะว่าเป็นคนที่แบบชอบใส่ร้ายคนนะกลับกลายเป็นเขาที่ถูกรังเกียจตัวเองนะคะเฮ้ยมันสร้างความร้อนรนให้เขาอีกหนึ่งแล้วนะคุณไม่ได้สร้างด้วยตัวตนของคุณนะคนคนนี้แม่หมอจะบอกเลยคุณเป็นคนที่ไม่ได้สร้างความร้อนรนเลยให้เขาหรอกเขาร้อนรนด้วยจิตใจและการกระทำของเขานี่แหละนะคะการที่เขายินดีกับใครไม่เป็นการที่เขาชื่นชมกับใครไม่เป็นนะคะการที่เขาไม่รู้จักพัฒนาตัวเองเขาใฝ่รู้ในตัวคุณนะคะเขาส่งพลังงานออกมาที่คุณเขาไม่เคยใฝ่รู้ที่ตัวเขาเขาไม่เคยรักษาพลังงานของตัวเองเลยคนคนนี้นะคะมีพลังงานจิตที่แบบลบมากๆเป็นคนที่มีพลังงานจิตต่ำมากๆไม่มีการพัฒนามีแต่การสร้างเรื่องให้กับตัวเองเท่านั้นนะคะ มันเป็นเพราะเขาอะนะคะพลังงานของคนที่นะคะสร้างเรื่องให้กับคุณสร้างความเกลียดชังให้กับคุณแต่พลังงานดันตีกลับผู้คนกลับเกลียดชังเขานะคะผู้คนกลับไม่ชอบในการกระทำของเขาอะนะคะผิดกับคุณคุณเป็นคนใจดีอะคุณไม่เคยว่าใครคุณไม่เคยว่าร้ายไม่เคยพูดให้ใครนะคะไม่เคยแก้ตัวไม่เคยอะไรด้วยคุณปล่อยให้นะคะ ผู้คนเขาได้เห็นกันเองอะเนาะปล่อยให้การกระทำอะมันเป็นคำตอบและสิ่งนั้นนะคะมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าผู้คนเขาได้เห็นได้จรรโลงใจในความเป็นคุณด้วยได้ชื่นชมในความเป็น